Audio Jungle.
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา
จากวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียน โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ได้จัดการเรียนรู้ในการพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ให้กับนักเรียนผ่านกิจกรรมการจัดทำโครงงานอาชีพ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียนเป็นองค์กรรวม โดยเริ่มการดำเนินกิจกรรมตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้นักเรียนทุกห้องเรียนได้ร่วมกันนำเสนอเค้าโครงโครงงานอาชีพ ร่วมกับคุณครูที่ปรึกษา ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนทุกห้องได้จัดทำเพจประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของนักเรียน และมีการจัดทำผลิตภัณฑ์และจำหน่ายในเพจออนไลน์ โดยได้รับการอนุเคราะห์จากแอดมินเพจโรงเรียน ได้แชร์ลิงก์เพจแต่ละห้องไปในเพจโรงเรียน โดยมีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดพัน คน ทั้งนักเรียนปัจจุบัน ศิษย์เก่า และผู้ปกครอง ได้ให้การสนับสนุนสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นักเรียนผ่านเพจออนไลน์ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการจัดนิทรรศการอาชีพ โดยมีการแข่งขันการนำเสนอผลิตภัณฑ์ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งผลิตภัณฑ์ โดยมีการให้นักเรียนทุกห้องเรียนได้นำผลิตภัณฑ์มาร่วมนำเสนอ เป็นรูปแบบโครงงานอาชีพ และมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายในการจัดนิทรรศการ โดยเชิญคณะกรรมการตัดสินมาจากโรงเรียนเครือข่าย เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานให้กับโรงเรียนในเครือข่ายไปด้วย
โครงงานอาชีพเรื่องนมสดสตรอเบอรี่ เป็นกิจกรรมโครงงานอาชีพหนึ่งห้องเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง มีวัตถุประสงค์ในการทำดังนี้ หนึ่ง เพื่อจัดทำโครงงานอาชีพหนึ่งห้องเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ สอง เพื่อจัดทำผลิตภัณฑ์สตรอเบอรี่นมสด สาม เพื่อจัดทำสินค้าและจำหน่ายเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน ขั้นตอนการทำสตรอเบอรี่นมสด อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสตรอเบอรี่นมสด หนึ่ง ขวดพลาสติกใสสำหรับบรรจุ สอง กรวยกรอง สาม ตาชั่ง สี่ ถ้วยตวง หรือช้อนตวง ห้า หม้อต้มหรือกระทะไฟฟ้า หก ทัพพีหรือตะหลิว เจ็ด ช้อนตักอาหาร แปด กะละมังหรือถาด ขั้นตอนการทำ หนึ่ง นำสตรอเบอรี่ใส่ลงไปในหม้อ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลและไซรัปลงไป ใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆ จนสตรอเบอรี่แช่แข็งละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน สอง เมื่อซอสสตรอเบอรี่เย็นแล้ว นำมาบรรจุใส่ขวดพลาสติกที่เตรียมไว้ สาม นำนมสดมาเทใส่ขวดซอสสตรอเบอรี่ สี่ นำผลิตภัณฑ์สตรอเบอรี่ที่เสร็จแล้วไปแช่เย็นเตรียมจำหน่าย ผลการดำเนินงาน หนึ่ง สมาชิกกลุ่มได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำโครงงาน สอง สมาชิกกลุ่มได้เรียนรู้การทำผลิตภัณฑ์สตรอเบอรี่นมสด สาม สมาชิกกลุ่มได้มีรายได้ระหว่างเรียน สี่ สมาชิกกลุ่มสามารถนำทักษะไปใช้ในการสร้างรายได้ระหว่างเรียน และประกอบเป็นอาชีพในอนาคตได้
ผลที่สมาชิกกลุ่มได้จากการจัดทำโครงงานอาชีพ สตรอเบอรี่นมสดรส ชวส หนึ่ง ได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำโครงงานอาชีพ สอง สมาชิกกลุ่มได้เรียนรู้การทำเครื่องดื่มสตรอเบอรี่นมสด สาม มีรายได้ระหว่างเรียน สามารถนำทักษะนี้ไปสร้างรายได้ระหว่างเรียน และประกอบเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคต ความสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาด้านต่างๆ หนึ่ง สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง สอดคล้องกับพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ สาม สอดคล้องกับการจัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษนี้